พาคุณผู้ชมแอวเหนือกันสักหน่อยเจ้า พาไปดูบรรยากาศการจัดงานครบรอบวันเกิด ยี่สิบเอ็ด ปีแพนด้าหลินฮุ่ยในฐานะที่เป็นทูตสันถวไมตรีไทยจีนนะคะบรรยากาศของงานวันเกิดเนี่ยเป็นไปด้วยความน่ารักแล้วก็อบอุ่นขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ
หลายอย่างนะ
มาแล้วค่ะดีดีพามาชมบรรยากาศงานวันเกิดของแพนด้าหลินฮุ่ยนะคะนี่เลยที่มีอายุครบ ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วคุณผู้ชมโอ้โหเวลาผ่านไปเร็วมากจริงๆนะโดยทีมงานของสวนสัตว์อะค่ะเขาก็ได้จัดตกแต่งบริเวณรอบๆส่วนจัดแสดงหมีแพนด้าด้วยการปูด้วยเกล็ดน้ำแข็งตกแต่งด้วยต้นไผ่กิ่งไผ่แล้วก็ผลไม้แล้วก็มีนี่ด้วยคุณผู้ชมคะเห็นไหมคะ เค้กน้ำแข็งสีสันสดใสอะค่ะขนาดสามชั้นนะคะแล้วก็ประดับด้วยตัวเลข ยี่สิบเอ็ด ปี ตกแต่งด้วยอาหารหลากหลายชนิดนะคะแล้วอาหารที่นำมาจัดให้นี่นะคะล้วนแล้วแต่เป็นอาหารเป็นของโปรดของหลินฮุ่ยทั้งนั้นเลยแหละค่ะ โดยภายในงานค่ะมีนายวุฒิชัยม่วงมันนะคะเป็นผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ค่ะพร้อมด้วยรองกงสุลใหญ่หยางจงรองกงสุลใหญ่แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำเชียงใหม่ค่ะก็ร่วมกันจัดกิจกรรมนี้ขึ้นด้วยค่ะ โดยรองกงสุลใหญ่นะคะก็ได้ลงนามอวยพรวันเกิดให้แพนด้าหลินฮุ่ยข้อความโดยสรุปก็คือว่าขอขอบคุณสวนสัตว์เชียงใหม่ประเทศไทยที่ดูแลหลินฮุ่ยเป็นอย่างดีทำให้หลินฮุ่ยมีความสุขอยู่ในสภาพแวดล้อมที่สบายและการมาอาศัยที่เชียงใหม่ของหลินฮุ่ยนั้นเป็นการแสดงถึงความสัมพันธ์อันดีระหว่างจีนและไทยเห็นไหมคะบรรยากาศก็มีการร้องเพลง Happy Birthday to you ให้หลินฮุ่ยด้วยนะคะ สำหรับหลินฮุ่ยค่ะเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ที่ศูนย์วิจัยและอนุรักษ์แพนด้ายักษ์เขตอนุรักษ์วู่หลงเมืองเฉิงตูมณฑลเสฉวนสาธารณรัฐประชาชนจีนค่ะแล้วก็ได้เดินทางมาอยู่ที่สวนสัตว์เชียงใหม่เมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก รวมๆ สิบเก้า ปีแล้วนะคะเพื่อเป็นทูตสันถวไมตรีระหว่างไทยและสาธารณรัฐประชาชนจีนนั่นเองค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ